ยังไม่กินอุ้ยอุ้ยสองครับผม งามๆเลยครับ มาเจออีกสองดอกครับผม งามๆเลยครับ มาเจอนี่เห็นหนึ่งหมู่ครับผม นี่ ครับ เก็บกันเลยครับผม ไอ้จริงๆครับไข่ยักษ์ ดู <laughs> โอ้ ใหญ่จริงๆนี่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 อุ้ยระโงกส้ม ดอกอย่างใหญ่เลยครับ อุ้ย นี่ครับ เกือบเท่ากำมือผมเลยครับ เห็ดงามๆเลยครับสีเหลืองสีขาวสีส้ม เต็มตะกร้าเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ มาหมายเดิมครับผม วันนั้นได้เยอะอยู่ครับ เป้าหมายผมครับดอยนี้ครับผม ครับสูงขึ้นไปนู่นแล้วครับ เป้าหมายผมวันนี้นี่ ว่าจะมานเหมือนเมื่อวานไหมครับวันนี้ครับ ลุ้นไปด้วยกันครับผมไปครับ ครับมาเจอแหลกแหกหมายของเราแล้วครับผม ระโงกเหลืองครับ แหลกแหกหมาน หมูนี่หมูใหญ่อยู่ครับ หลายดอก นี่ครับ งามๆครับเหลือง ครับมาเจอนี่แหมหนึ่งดอก พอดีเลยครับ เมื่อวานน่าจะพอดีเลยครับนี่ครับบานหมดแล้วครับ บานหมดครับเสียดาย แต่ยังเหลือพระเอกอยู่ครับนี่ อุ้ยใหญ่ครับดอกนี้นี่ โอ้ โอ้ดอกใหญ่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตกตกเกือบหักครับ เอาครับมาเจอดอกสีส้มครับผมสองดอกครับ นี่ โอ้ นี่ครับ อุ้ยเห็ดขมิ้นกอนี้นี่ บ้านผมเรียกเห็ดขมิ้นครับ กอใหญ่มาก เอาครับ แกงอร่อยครับผมเห็ดขมิ้น บ้านผมเรียกเห็ดขมิ้น นี่ครับได้ประมาณนี้แล้วครับ เจออีกแล้วครับ นู่นครับผม สองดอกมันบานครับ บานอุ้ยนู่นนู่นนู่น บานหมดเลย โอ้สามครับสามสามสาม เจอสามดอกเลยครับ นี่ครับสามเรียงกันไปเลย เมื่อวานผมไม่ได้ลงมาทางนี้ครับ นี่ครับผมสามดอก เอาครับมาเจอไข่เนี่ยสองไข่ครับผม นี่ไข่จัดใหญ่ครับ นี่อีกหนึ่งไข่ โอ้ไข่นี่โดนแมงกินไปแล้วครับ โอ้ครับสองไข่ครับผม อันหมดเลยครับนี่ ดู ออกเป็นหมู่เลย อุ้ยละงกส้มครับ ยังดีที่เหลือไว้อยู่สามดอกครับ ยังเหลือไว้ให้อยู่สามดอก นี่ครับ ยังดียังเหลือไว้ให้อยู่ สีส้มสวยสดใส เอาครับ มาเจอนี่เอาครับมาเจอนี่อีก หนึ่งดอกครับผม หนึ่งดอกแล้วก็หนึ่งไข่ครับ ได้อยู่ หาไปเรื่อยๆครับ อันนั้นอันบานมันครับนะ ดอกสีเหลือง ค่อยๆเก็บไปครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แล้วครับ นี่ ในประมาณนี้แล้ว หมานอยู่ครับ โอ้ครับ มาเจอตัวใหญ่ๆแล้วครับ นู่นครับ โดนแมงกินไปบ้างแล้วครับ ดีนะครับ อันใหญ่มันแมงไม่กิน อุ้ย อุ้ย สองครับผม งามๆเลยครับ อุ้ย เด้งออกเลย นี่ครับ ครับ อย่างใหญ่เลย นี่ครับ โอ้โห เก็บครับผม อุ้ย พี่น้อง แมงเจาะเท้ามันนิดหนึ่งแล้วครับ อุ้ย นี่ครับ อย่างใหญ่เลย งามครับ ครับ มาเจออีกสองดอกครับผม งามๆเลยครับ แมงไม่กินเลย นี่ครับ แมงบ่กินเลยครับ เอาครับ ผมก็เจอเหมือนกันครับผม ดอกบักใหญ่เลยครับ นี่ครับผม ดอกงาม รองเท้า ไม่ใช่รองเท้า ไม่ดีละ โอ้ย บานหมดเลยครับ เมื่อวานผมมาไม่ถึงครับ ยังเหลือไว้ให้อีกสองดอกครับ ดอกน้อยๆ ไม่เหลือดอกใหญ่ไว้ให้เลย โอ้ย นี่ครับ มาเจอระโงกเหลืองครับ สองดอกครับ นี่ครับ เอาครับ เจอระโงกขาวนี่ครับ อีกหนึ่งดอก นี่ ข้างๆ มีระโงกส้มอีกครับผม ข้างๆ มันนี่ นี่ครับ นี่ มีนี่อีกสองดอก นี่ครับ นี่งามๆอยู่ครับ อุ้ยบานหมดแล้วครับ เสียดายมากครับระโงกเหลืองระโงกส้ม มีนี่อยู่ครับ อีกสองดอก เกิดมาตั้งแต่ในดินแล้วครับ นี่ครับผม เมื่อกี้เก็บที่นั่นครับ เกือบเหยียบใส่แล้วครับใบตองบังมันไว้ครับผม นี่ ดอกงามๆเลยครับ สองดอก นี่อีกหนึ่งดอกครับ สีออกเหลืองๆ เหลืองยังไงไม่รู้ครับนี่ ไม่ใช่ขาวจริงๆนี่ครับอันนั้นบานมันกำลังบาน เอาละครับมาเจอนี่เห็นหนึ่งหมู่ครับผม นี่ ครับ เก็บกันเลยครับผม เอาแบบนี้ดีกว่าครับ เท้ามันไม่เอาแล้วครับ นี่ งามๆเลยครับ เอาครับมาเจอระโงก ส้มหันหมูนี่ครับ หมูน้อยๆสามดอกเองครับ โอ้ก้านใหญ่ๆเลยครับนี่ หนึ่งดอก สองดอกโอ้สามดอก เกิดมาตั้งแต่ในหินเลย นี่ครับมันอยู่ลึก มันอยู่ลึกครับ มีนี่หนึ่งดอก นี่ครับได้สามที่นี่นี่ เจอไข่ยักษ์ครับผมอุ้ย ใหญ่จริงๆครับไข่ยักษ์ ดู โอ้ ใหญ่จริงๆครับ อุ้ย เก็บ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  มีนั่นอีกหนึ่งไข่ครับผม ดูครับ ดู อุ้ย โอ้ อุ้ย เด้งออกไปละ อันนี้ก็จะใหญ่เหมือนกันนี่ครับ อุ้ย ดู <laughs> โอ้ ใหญ่จริงๆ ครับ มีที่นั่นอีก ไข่ใหญ่ๆ อีกหนึ่งไข่ นี่ครับ โอ้ มีนี่ ไข่น้อยๆ อีกหนึ่งไข่ สองไข่ ไข่ระโงกขาวนี่เหรอครับ นี่เหมือนระโงกเหลือง อันนั้นบานมันแล้วครับ อันนั้นมันบานมัน นี่ครับ ระโงกเหลือง ส้ม โอ้ มีนี่หนึ่งหมู่ครับ นั่น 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 อุ้ย นั่น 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 เอาละ มาแล้วครับ เอา มันเปื้อนครับ นี่ นี่ครับ อีกสองดอก นี่ครับ อันบานมัน โอ้ นี่ครับ นี่หนึ่งไข่ พี่น้อง อุ้ย นี่ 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 อุ้ย ระโงกส้ม ดอกอย่างใหญ่เลยครับ อุ้ย นี่ครับ เกือบเท่ากำมือผมเลยครับ อุ้ย นี่ ใหญ่จริงๆ ดอกใหญ่มาก สวยงามครับ เก็บครับผม อุ้ย ดอกอย่างใหญ่เลยครับ เท่าระโงกขาวเลยครับ อุ้ย ระโงกขาวยังอายเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ เทียบกับระโงกขาว <laughs> คนละไซส์กันเลยครับ เอาครับ ข้างๆ นี่หนึ่งดอก ตัวน้อยๆ นี่ครับ ไข่มัน อันนี้มีหนึ่งจุ่ม นี่ครับ โอ้ มันบานเยอะแยะเลย โอ้ครับ ระโงกเหลือง เหลืองนี่ดอกใหญ่นะครับ เหลืองทางนี้นี่ ดูครับ อุ้ย นี่ งามๆ เลยครับ โอ้ มีแหมอันนึ่งครับ มีอีกอันนึ่งครับ อันน้อยๆ เอาครับ ระโงกแดงครับ แดงหรือส้มไม่รู้ นี่ครับ ขาใหญ่ๆ โอ้ เอาออกเลยครับ โอ้ นี่ครับ สองดอก โอ้ย ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้วครับ นี่ครับ อันนั้นอันบานมันครับ เสียดาย เอาครับ เจอนี่แหมสองดอกครับผม ระโงกขาว ขาวจริงๆ เลยครับนี่ โอ้ มาเจอนี่แหมสามดอก สี่ดอกครับผม สามดอกกับไข่ครับ โอ้ ไข่สองครับผม สองคนไปทางไหนแล้วไม่รู้ครับ นี่ครับ เอาครับ เจอสองพี่น้องเลยครับผมนี่ สองดอก นี่ครับ ฝนก็ตกอีกแล้วครับ ตกอีกแล้วฝน เอาครับ สรุปผลงานผมวันนี้ครับผมนี่ เห็ดงามๆเลยครับ สีเหลือง สีขาว สีส้ม เต็มตะกร้าเหมือนเดิมครับ พอแล้วครับ ใกล้จะเที่ยงละ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้แค่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกการติดตามครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ